สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมบางคนเมื่อใช้ยาในกลุ่ม จี แอล พี วัน ไปแล้วนะคะ สักพักแล้วเริ่มรู้สึกว่าน้ำหนักน้ำหนักนิ่งนะคะนะคะแล้วจะมีวิธีการแก้ไขยังไงนะคะ อย่างแรกนะคะเราต้องรู้ก่อนนะคะว่า plateau หรือคะหรือว่าน้ำหนักเริ่มนิ่งเริ่มนิ่งนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าร่างกายเมื่อร่างกายของเราเริ่มเมื่อร่างกาย เริ่มผอมลงนะคะ ระบบเผาผลาญก็จะลดลงนะคะทำให้ระบบทำให้น้ำหนักลดลงช้าแล้วก็นิ่งหยุดนะคะ แล้วก็หยุดนิ่งนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ไม่ได้แปลว่ายาไม่ทำงานนะคะ ข้อสองนะคะ เราต้องปรับโปรตีนนะคะ ให้พอนะคะหรือว่าเราต้องทานโปรตีนให้พอนะคะ เพราะว่าผู้ใช้ยาในกลุ่ม จี แอล พี วัน นะคะ มักจะทานน้อยโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะทำให้ทานโปรตีนไม่พอ ซึ่งส่งผลทำให้กล้ามเนื้อลดลง แล้วก็เมตาบอลิซึมก็ช้าลงนะคะ ดังนั้นเราควรทานโปรตีนให้ให้พอนะคะ แล้วก็ข้อสามข้อสามนะคะ เพิ่มกิจกรรมที่เป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ โดยเฉพาะการเดินอย่างเดียวหรือว่าการ cardio อย่างเดียวไม่พอนะคะ เราต้อง work เพิ่ม weight training เข้ามาด้วยอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ อย่าลืมนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อเท่ากับเครื่องเผาผลาญนะคะ ข้อสี่นะคะ ปรับเรื่องใยอาหารปรับในเรื่องของกากใยอาหารหรือว่าไฟเบอร์นะคะ ควรทานน้ำให้เยอะๆนะคะ แล้วก็ควรทานไฟเบอร์อย่างน้อย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัม ต่อหนึ่งวันนะคะ แล้วก็ควรดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละสองลิตรนะคะ เพราะมันจะช่วยลดอาการบวมน้ำแก้ท้องผูก แล้วก็ทำให้น้ำหนักของเราขยับขึ้นมาอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ข้อสี่นะคะ ควรตรวจแคลอรี่ที่กินนะคะ เพราะว่าบางคนนะคะทานน้อยเกินไปนะคะ จนทำให้ร่างกายของเราเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานนะคะ ก็คือเราควรจะทานเยอะนะคะ เราควรจะทานเพิ่มนะคะ เพราะว่าทานน้อยร่างกายเราก็คิดว่าเราเราไม่ทานอาหารเรา starve อยู่ใน starvation mode นะคะ ร่างกายของเราก็จะมันก็จะไม่เผาผลาญต่อนะคะ แล้วก็มันจะเก็บทุกๆแคลอรี่นะคะ แล้วก็ข้อห้านะคะ เราถ้าเกิดว่าน้ำหนักเรายังไม่ลดอีกนะคะ เราก็สามารถปรับโดสได้นะคะ เราอาจจะขยับโดสให้สูงขึ้นขึ้นกว่าอาทิตย์กว่ากว่าเดิมนิดหน่อยนะคะทำให้น้ำหนักของเรากลับมาเพิ่มได้อีกนะคะ แล้วก็ข้อหกข้อสุดท้ายนะคะ เราควรนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ลดความเครียดลงนะคะ นอนน้อยเท่ากับน้ำหนักไม่ลดลงนะคะ ความเครียดสูงทำให้โคเลสเตอรอลสูงทำให้ร่างกายของเราเก็บสะสมไขมันทำให้ทำให้เราน้ำหนักไม่ลดลงนะคะ